5 อที่จะช่วยรักษาอาการแพนิคกรดไหลย้อนซึมเศร้าหรือแม้แต่ปัญหาของระบบย่อยรวมถึงการขับถ่ายปรับตามนี้แล้วคุณจะไม่ทรมานกับโรคพวกนี้อีกเลยอที่ 1 คืออากาศหรือก็คือวิธีการหายใจนั่นแหละที่ต้องยกมาเป็นอันดับแรกเพราะว่าเราทุกวันเนี่ยหายใจกันผิดๆตลอดเลยเพราะการหายใจมันเป็นสิ่งที่เราทำได้กันตั้งแต่เกิดแต่ถามจริงๆเหอะพ่อแม่สอนเราเดินสอนกินข้าวแต่มีใครสอนเราหายใจไหมและนั่นคือสิ่งที่ทุกคนละเลยครับเราหายใจกันตื้นสั้นถี่โดยเฉพาะทุกวันเนี่ยเราทำงานเราจริงจังเราเคร่งเครียดหลายคนก็ลืมหายใจครับพอหายใจไม่ดีหายใจไม่เพียงพอคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเยอะก็ทำให้เลือดเป็นกรดทำให้เราเป็นโรคออกซิเจนในร่างกายไม่เพียงพอก็ทำให้ร่างกายถูกกระตุ้นทำให้เราวิตกกังวลรวมไปถึงออกซิเจนคือส่วนสำคัญในการสันดาปหายใจไม่ดีก็ทำให้การเผาผลาญแย่ลงอ่อนเพลียง่ายแถมยังทำให้อ้วนง่ายอีกฉะนั้นฝึกหายใจให้ลึกๆช้าๆจะทำให้ร่างกายผ่อนคลายและการเผาผลาญดีขึ้นแนะนำให้ลองไปฝึกการหายใจแบบวิมฮอฟดูครับอที่ 2 อาหารรวมถึงการปรับพฤติกรรมการกินด้วยลดอาหารที่มันกระตุ้นการอักเสบไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ไม่ดีของหวานเนื้อสัตว์ในปริมาณเยอะๆรวมไปถึงพวกนมวัวและแป้งสาลีด้วยพวกเนี้ยคนไทยย่อยไม่ค่อยดีมันจะตกค้างและทำให้เกิดการอักเสบง่ายอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือเรื่องน้ำเย็นพยายามหลีกเลี่ยงน้ำเย็นหรือกินของเย็นๆบ่อยๆนะมันจะยิ่งทำให้การย่อยไม่ดีและเรื่องการดื่มน้ำเนี่ยพยายามดื่มบ่อยๆนะครับอย่าปล่อยให้หิวและดื่มครั้งละเยอะๆจะยิ่งทำให้ร่างกายเย็นชื้นทำให้ไตทำงานหนักฉี่บ่อยอ่อนเพลียง่ายเรื่องเวลาการกินก็ควรกินให้เป็นเวลานะการกินให้เป็นเวลาไม่ได้หมายความว่าต้องกิน3มื้อเสมอไปแต่ให้กินเป็นเวลาเดิมๆเพื่อให้ร่างกายได้เรียนรู้ว่าเวลาเนี่ยคือเวลาย่อยส่วนเรื่องจำนวนมื้อเนี่ยเราดีไซน์ตามความต้องการหรือตามกิจกรรมของร่างกายเราได้เลยแต่แนะนำว่าอย่ากินหลังฟ้ามืดและอย่ากินดึกนะครับพอช่วงเย็นหรือช่วงหลังฟ้ามืดเนี่ยระบบย่อยเราจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วพยายามกินอาหารให้หลากหลายและก็กินอาหารที่มีฤทธิ์อุ่นๆหรือของอุ่นๆบ่อยๆนะนอกจากนี้เวลากินน่ะควรจะเคี้ยวให้ดีๆเคี้ยวให้นานๆเคี้ยวให้ละเอียดนะเพราะปัญหาคนที่เป็นกรดไหลย้อนแพนิคมักจะมีปัญหาที่ระบบย่อยระบบย่อยไม่ได้เริ่มต้นที่กระเพาะนะระบบย่อยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปากครับเคี้ยวให้ดีเคี้ยวให้นานจะเป็นการฟื้นฟูระบบย่อยขั้นแรกเลยอย่าลืมนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่าการปรับเรื่องอาหารคือการงดของรสจัดการงดของรสจัดเป็นแค่ part เล็กๆครับคุณภาพของอาหารในแต่ละมื้อวิธีการกินเวลาการกินชนิดอาหารล้วนแต่มีผลกับระบบย่อยทั้งนั้นเลยครับอที่ 3 ก็คืออารมณ์รู้ไหมว่าอารมณ์เครียดโมโหโกรธเป็นอารมณ์ที่ทำร้ายตับเพราะตับทำงานหนักตับร้อนการหลั่งน้ำย่อยการหลั่งเอนไซม์การหลั่งน้ำดีก็ไม่ค่อยดีมันก็ส่งผลทำให้การย่อยไม่ค่อยดีในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นคนที่วิตกกังวลเศร้าเหงาซึมช่องท้องจะเย็นกระเพาะจะไม่ค่อยทำงานม้ามจะเย็นชื้นรวมไปถึงลำไส้ก็จะไม่ค่อยทำงานอีกก็จะทำให้เกิดอาการลำไส้แปรปรวนทำให้กระเพาะไม่ค่อยทำงานการเผาผลาญก็ไม่ค่อยดีท้องอืดง่ายลมในท้องเยอะซึ่งการปรับภาวะอารมณ์เนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจธรรมชาติการเข้าใจชีวิตครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมันลดและระงับได้โดยการที่ฝึกหายใจจากอแรกนั่นแหละและก็ใช้อที่ 4 ช่วยอที่ 4 นั่นก็คือ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะเป็นการปรับธาตุไฟของร่างกาย เป็นการกระตุ้นให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายทำงานทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น พอการไหลเวียนเลือดดี เลือดก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ดี ถ้าเราปรับการกินอาหารมีสารอาหารที่เพียงพอ เลือดที่ดีก็ทำให้อวัยวะที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยมันเกิดการฟื้นฟู ในทางกลับกันคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายหรืออยู่นิ่งๆเฉยๆ เลือดมีการอั้น มันจะเกิดเป็นความร้อนเฉพาะจุดที่เลือดอั้น แล้วก็จะมีความเย็นในส่วนที่เลือดไปไม่ถึง สังเกตดูคนเหล่านี้จะมีอาการปวดเสียดตามจุดต่างๆ รวมไปถึงมีอาการมือเย็นเท้าเย็นด้วย พอเลือดมันไปไม่ถึงไง และนอกจากนี้คนที่เครียดมากๆเนี่ยเลือดมันจะไปออยู่ที่สมองเยอะ มักจะมีอาการร้อนๆที่หัว หรือมีอาการร้อนที่เบ้าตา มีอาการปวดหนึบๆในหัว หรือมักจะมีอาการปวดเกร็งที่คอบ่าไหล่ได้ง่าย ยิ่งเอาเลือดไปเลี้ยงสมองก็ยิ่งเครียดยิ่งกังวล การออกกำลังกายนี่แหละจะเป็นการกระจายเลือดกระจายพลังงานไปส่วนอื่นๆบ้าง เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยในการลดความเครียดครับ มาในส่วนของอสุดท้ายอที่ 5 อนี้ก็คือไปนอนอนี้สำคัญที่สุดครับ รู้ไหมว่าหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการย่อยที่ไม่ดี การขับถ่ายที่ไม่ดี มีความวิตกกังวล หรือมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย จุดร่วมอย่างหนึ่งก็คือ คนเหล่านี้นอนดึกหรือนอนไม่ดีครับ การนอนจะเป็นการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุดเลย และเป็นการปรับสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย แต่หลายคนก็จะมีปัญหาว่าก็มันนอนไม่หลับอะเอะอะมันก็ตื่นกลางดึกอะหรือสมองมันหยุดคิดไม่ได้อะใช่ครับเพราะร่างกายมันถูกกระตุ้นไง มันถูกกระตุ้นจากอะไรเหรอ ทั้งจากการกินการใช้ชีวิตความเครียด หรือการที่มีการอั้นเกร็งของเลือดของลมในร่างกาย ซึ่งก็คือ 4 อแรกที่บอกไปนั่นแหละฉะนั้นถ้าเกิดปรับ4อแรกอสุดท้ายอย่างการนอนเนี่ยมันก็จะนอนได้มีคุณภาพมากขึ้น และการฟื้นฟูร่างกายการรักษาเยียวยาตามธรรมชาติของร่างกาย มันก็จะเกิดขึ้นตอนนอนเนี่ยแหละ และ 5 อย่างนี้คือเรื่องพื้นฐานเลยที่ถ้าใครอยากมีสุขภาพที่ดีต้องปรับและต้องทำครับ ไม่ใช่ว่าแค่ปรับทำตอนที่ป่วย เพราะถ้าหายป่วยแล้วไปทำพฤติกรรมที่ทำลายร่างกายเหมือนเดิม สุดท้ายเดี๋ยวโรคต่างๆ มันก็มาอีกครับ โรคภัยทุกชนิดไม่ได้รักษาด้วยการกินยานะครับ ยาแค่ระงับอาการ สมุนไพรแค่ฟื้นฟูและบำรุง แต่การรักษาที่แท้จริงมาจากการลดการทำลายเขา ร่างกายเขาเก่งกว่าที่เรารู้เยอะครับ เขารักษาตัวเองได้ แต่แค่ตอนนี้เขารักษาตัวเองไม่ได้ เพราะเราทำลายเขาหนักเกินไป หยุดพฤติกรรมที่ไปทำลายร่างกาย นั่นคือการรักษาที่แท้จริงครับ ผม Chef Ex KYODAi คิมุจิ ยินดีหากคลิปนี้ได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับ